มีโครงโต๊ะนะครับ มีโครงโต๊ะนะครับ ประมูลมานะครับ ขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ใส่หน้าโต๊ะนะครับ จะใส่เป็นไม้เป็นเหล็กได้หมดนะครับ ขออนุญาตบอกขนาดนะครับ 50 นะครับ 50 เซนคูณ 40 เซนสูง 55 นะครับ ตัวนี้ทำเป็น 2 ชั้นนะครับ นี่นะครับ ทำเป็น 2 ชั้น เหล็กกล่องเนี่ย นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ เกือบ 2 นิ้วเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ มีฐานมีตัวนี้หมุนใส่ล้อใส่อะไรได้เลยนะครับ เนี่ย โครงสร้างแข็งแรงดีกว่าเราต้องมาเชื่อมเองนะครับ ทำสีแต่ว่ามี ที่สีมันถลอกปอกเปิกนิดหน่อยนะครับ เราก็ยึดหน้าโต๊ะได้เลยนะครับ จะยึดหน้าโต๊ะเป็นเหล็กเป็นไม้เป็นพลาสติกได้หมดนะครับ จะทำงานช่างก็เอาหน้าโต๊ะที่เป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กวางได้เลยนะครับ มีหลายตัวนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ